มาตราแปด ให้มีประธานศาลฎีกาประจำศาลหนึ่งคน ประธานศาลอุทธรณ์ประจำศาลอุทธรณ์หนึ่งคน ประจำศาลภาคอุทธรณ์ หนึ่งคน และให้มีอธิการบดีผู้พิพากษาชั้นต้นต่างๆ ที่พระราชบัญญัติแต่งตั้งให้เป็นศาลชั้นต้น รองผู้พิพากษาศาลชั้นต้นประจำศาลแพ่งอื่นๆ ที่พระราชบัญญัติ แต่งตั้งนั้นกำหนดให้ ศาลละหนึ่งคน ในกรณีที่มีความจำเป็นเพื่อประโยชน์ในทางราชการ คณะกรรมการบริหารศาลยุติธรรม โดยความเห็นชอบของประธานศาลฎีกาจะกำหนดให้มีรองประธานมากกว่าหนึ่งแต่ไม่เกินหกคน รองประธานศาลอุทธรณ์ รองประธานศาลภาค มากกว่าหนึ่งคนแต่ไม่เกินสามคนก็ได้ วรรคสอง เมื่อเมื่อประธานเมื่อประธานศาลฎีกา ประธานศาลอุทธรณ์ ว่างลงหรือเมื่อดำรงตำแหน่งดังกล่าวไม่อาจปฏิบัติราชการได้ ให้รองประธานศาลฎีกา รองประธานศาลอุทธรณ์ภาค หรือรองอธิบดีผู้พิพากษาชั้นต้น หรือผู้อธิบดีผู้พิพากษาชั้นต้นหลายคน ให้รองประธานฎีกา รองประธานศาลอุทธรณ์ภาค หรืออธิบดีผู้พิพากษาชั้นต้นที่ผู้มีผู้ที่มีอาวุโสสูงสุด ไม่อาจปฏิบัติราชการแทนได้ ให้ผู้อาวุโสถัดมาตามลำดับเป็นผู้ทำการแทน วรรคสาม ในกรณีที่ไม่มีผู้ทำการแทน หรืออธิบดีศาลชั้นต้นตามวรรคสองไม่อาจปฏิบัติราชการได้ ให้ผู้พิพากษาอาวุโสสูงสุดในศาลนั้นเป็นผู้กระทำการแทน ผู้พิพากษาสูงสุดไม่อาจปฏิบัติการได้ ลงตามลำดับ สี่ ในกรณีที่ไม่มีผู้ทำทำแทนตามวรรคสามประธานจะสั่งให้ผู้พิพากษาคนใดคนหนึ่งทำการแทนก็ได้ วรรคห้า ผู้พิพากษาอาวุโสประจำศาลทำการ จะทำการแทนตามวรรคหนึ่งไม่ได้ มาตราเก้า วรรคหนึ่งในศาล หรือศาลแขวงผู้มีผู้พิพากษาหัวหน้าศาลละหนึ่งคน วรรคสอง เมื่อตำแหน่ง เมื่อตำแหน่งว่างลงหรือผู้มีตำแหน่งผู้ดำรงตำแหน่งไม่อาจปฏิบัติราชการได้ให้ผู้พิพากษาอาวุโสสูงสุดทำการแทนและไม่อาจปฏิบัติราชการได้ ผู้พิพากษาลำดับถัดมาทำการแทน วรรคสาม ในกรณีที่ไม่มีทำการแทนตามวรรคสองประธานศาลฎีกาจะถูก เลือกคนใดคนหนึ่งทำแทนก็ได้ วรรคสี่ผู้พิพากษาอาวุโสประจำศาลทำการแทนในตำแหน่งตามวรรคหนึ่งไม่ได้ มาตราสิบเอ็ด วรรคหนึ่งประธานศาลฎีกา ประธานศาลอุทธรณ์ ประธานศาลอุทธรณ์ภาค และผู้พิพากษาหัวหน้าศาลต้องรับผิดชอบในราชการศาลให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยและมีอำนาจดังกล่าว วงเล็บหนึ่งพิจารณาคดีใดของศาลนั้นเมื่อได้รับสำนวนคดีและมีอำนาจทำความเห็นแย้งได้ มาตราสิบสามให้ผู้พิพากษาและผู้พิพากษาหนึ่งคนจำนวนเก้าภาคที่จะตั้งเขตอำนาจ ประกาศราชกิจจานุเบกษา ภาคละสามคนในกรณีที่ความจำเป็นประโยชน์ทางราชการบริหารศาลยุติธรรมความเห็นชอบของประธานศาลฎีกาที่กำหนด วรรคสองเมื่อ ดำรงตำแหน่งอธิบดีภาคว่างลงผู้ดำรงตำแหน่งเก่าไม่อาจปฏิบัติราชการได้ให้ผู้อาวุโสสูงสุดเป็นผู้ทำอาวุโสสูงสุดเป็นผู้ทำการแทนและและผู้อาวุโสสูงสุดไม่สามารถปฏิบัติราชการได้ให้มีผู้อาวุโสลำดับถัดมาทำการแทนวรรคสี่ถ้าไม่มีผู้ทำการแทนประธานศาลฎีกาจะสั่งให้คนใดคนหนึ่งทำแทนก็ได้วรรคห้าผู้อาวุโส ผู้พิพากษาประจำศาลทำการแทนตำแหน่งตามวรรคหนึ่งไม่ได้ มาตราสิบสี่ให้อธิการผู้พิพากษาเป็นผู้พิพากษาในศาลที่อยู่ในเขตนั้นด้วย วงเล็บหนึ่ง สั่งให้หัวหน้าสำนักงานประจำศาลยุติธรรมเกี่ยวเรื่องในคดีรายงานอื่นๆในเขตอำนาจของตน วงเล็บสอง ในกรณีที่มีคำสั่งอำนาจของตนไปช่วยชั่วคราวไม่เกินสามเดือน ให้รองผู้พิพากษาในศาลที่อยู่ในขอบเขตอำนาจนั้นโดยตามมาตรา สิบเอ็ด วงเล็บสอง ให้มีหน้าที่ช่วยอธิบดีผู้ช่วยผู้พิพากษาภาคมอบหมาย มาตรา สามสิบสอง ให้ประธานศาลฎีกา ประธานศาลอุทธรณ์ชั้นต้น หัวหน้าศาลหรือหัวหน้าแผนกคดีในแต่ละศาลรับผิดชอบในการจ่ายสำนวนคดีให้แก่องค์คณะ โดยปฏิบัติตามหลักเกณฑ์และวิธีที่กำหนดโดยระเบียบฝ่ายราชการ วรรคสอง การออกระเบียบราชการฝ่ายตุลาการของศาลยุติธรรม ตามความเหมาะสม มาตรา สามสิบสาม เรียกคืนสำนวนคดีหรือโอนสำนวนคดีซึ่งอยู่ในความรับผิดชอบศาลฎีกา ประธานศาลอุทธรณ์ ที่มีผลกระทบกระเทือนต่อความยุติธรรมในการพิจารณาพิจารณาคดีของศาลนั้น และรองประธานศาลฎีกา รองประธานศาลภาค ศาลแขวง ผู้ที่มีอาวุโสสูงสุดในศาลนั้นแล้วแต่กรณี มิได้เป็นองค์ในคณะในสำนวนคดีดังกล่าว เสนอความคิดเห็นการกระทำได้